อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย วันนี้ที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือ ในเรื่องของสังคมบ้านเราเวลามีการตายเนี่ย พอตายปุ๊บอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ฮัจญีอิมรอน ขอฮัจญีอิมรอนยะโกบ หรือใครดีรอซูลหรือใครดีครัวซันหรืออาจารย์หมัดดีตายกันหมดเลยไม่ต้องห่วง พี่น้องจะเห็นด้วยใน Facebook เนี่ยมันจะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มที่ใช้คำว่า เอากลุ่มแรกก่อนที่เป็นส่วนมากและส่วนมากเลยของเขาเนี่ย ฮัจญีเกนามสกุลกองกอยเอาละไม่โดนใครละทีนี้มีใครว่าชื่อเกกองกอยถ้ามีก็ไปอยู่กับตัวตึงได้เลย รู้จักตัวตึงไหม ตัวตึงเนี่ย เนี่ยตัวตึงเนี่ย ผมมีหลายรูปแบบ รู้จักตัวตึงไหม ตัวตึงอ่ะถ้าใครชื่อเก๊กองกอยก็จบแล้ว ตัวตึงชัวร์ เอาเชิญครับเชิญนะเชิญเข้ามาเชิญเข้ามา กลุ่มแรกนี่จะใช้คำว่า ฮัจญีเกกองกอย ได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว เห็นไหมที่พี่น้องเห็น กับอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้ว่าฮัจญีเก อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนฮัจญีเกกองกอย ได้ถึงอาญันของอัลลอฮ์แล้ว ขออัลลอฮ์โปรดเมตตาอะไรก็ว่ากันไปจะทำการงั้นขออัลลอฮ์โปรดเมตตาจะใช้คำว่ารอฮีมาฮุลลอฮ์ ขึ้นกระดานกันหน่อยนะพี่น้องจะได้เข้าใจ คำว่า บางครั้งก็จะใช้แกะ บางครั้งก็จะใช้คำว่าอัลมัรฮูม เข้าใจไหมสมมุติว่า บางนัดกันแล้วกันบางนัดเสียก็ อัลมัรฮูม ฮัจญีมานัส ภูลพอกศิล อัลมัรฮูม ฮัจญีนั่น เอาละวันนี้ซัดกันให้ชัดกันไปเลยแต่ว่าประเด็นหลักมะฮรอมนะ มะฮรอมวันเนี้ย มะฮรอม เอาโต๊ะเก้าอี้ออก 201 คนของผมของท่านเท่าไหร่เอ่ย ฮะมันอะ ฮะ เหลือ199อ้าวมันจะลดขึ้นของผม200ต้นๆของมันท่านเท่าไหร่ เท่าไหร่30 200 กว่าเอาละเดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็นอย่างนี้แบ่งกันเป็นอย่างนี้เอ้ยสาย ไม่ได้ได้ละ เอาเนี่ย
เดี๋ยวขยับไป
แบ่งกันอย่างเงี้ยให้พี่น้องได้เห็นภาพเนี่ย นะเอา อัลมัรฮูม อัลมัรฮูม ฮัจญีเกกองกอย อัลมัรฮูม อลิฟอาลามอัล มีมอา รอ มัร ฮาอู ฮาอูวาว ฮู มีม อ่านว่า อัลมัรฮูม คำนี้มาจากคำว่ารอฮิมา เดี๋ยวเพราะมันจะ รอฮิมาก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพราะว่าวันนี้ นะรอฮิมา รอฮิมาเดี๋ยวใจเย็นอีกฝั่งหนึ่งใช้คำว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันมัรฮูมไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวใจเย็นอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าต้องใช้คำนี้รอฮิมาฮุลลอฮ์ รอฮิมาฮุลลอฮ์ฮู แล้วใครผิดใครถูก ใครผิดใครถูกวันนี้จะได้ชัดเจนกันสักที รอ อัลมัรฮูมเนี่ยมันแปลว่า ถูกเมตตาแล้ว เข้าใจยังพี่น้องครับ แปลภาษาไทยก็คือ ถูกเมตตาแล้วถูกเมตตาแล้ว เอาละ กับตรงนี้รอฮิมะฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์โปรดเมตตา ขออัลลอฮ์ โปรดเมตตา กับเขาด้วย เอาละพี่น้องครับพี่น้องรู้แล้วนะเอาวันนี้ดูนะ คำว่าอัลมัรฮูม นะ มาจากคำว่า เดิม กริยาอดีตก็คือรอฮิมา รอฮิมา ยารฮามู ยารฮามู แล้วก็อิรฮัม เฮ้มันยังไงกันวันนี้มาสอนพี่น้องใจเย็นฟังไว้เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับความเข้าใจในวันนี้นะ ทั้งรอฮิมา ไอ้มัรฮูมเนี่ยมันก็มาจากคำว่ารอฮิมาไอ้ฮูนี่มันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นโดเมสเดี๋ยวพี่น้องก็งงอีกนะเอาไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดิมมันก็คือรอฮิมาฮูนี่ก็คำหนึ่งรอฮิมาคำหนึ่งฮูก็คือเขารอฮิมาอัลลอฮ์ได้เมตตาเขา อันนี้เป็นอดีตรอฮิมาเดิมๆแปลว่าได้เมตตาแล้ว อดีต ยัรฮามูกำลังเมตตาอิรฮัม จงเมตตาแล้วอาการนามของมันก็คือคำว่ารอห์มะเคยได้ยินไหมรอห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุรอห์มะนี่เขาเรียกมัสดัดรอห์มะตุนรอห์มะนี่ที่เราจะใช้อัสสลามุอะลัยกุมวะรอห์มะนี่คำเดียวกันหมดเลยคำเดียวกันหมดเลยคำเดียวกันหมดเลย ดู รอฮิมะยัรฮามูอิรฮัมอิรฮัมเคยได้ยินไหมสมัยก่อนอิรฮัมยาอัลลอฮ์วะฟิรลาฮู ฟะตะกบัลมินฮูดิยาฟะตะฮูเคยได้ยินไหม ทำไมไม่เคยได้ยินเรื่องอะไร เพลินนะ เพลินนี่อิรฮัมคำนี้แหละ จงเมตตาอิรฮัมที่เราเคยได้ยินเนี่ยนะนะชีตสมัยก่อนนะอิรฮัมยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์แหละยาอัลลอฮ์มันก็อ่านไปอิรฮัมยาอัลลอฮ์วะ ฟิรลาฮู เสียงพอได้ไหม พอได้ไหม พอได้นะ เสียงพอได้อัลฮัมดุลิลละห์
นักเลงคาราโอเกะ
ฮะ
นักเลงคาราโอเกะ
โอ้นักเลงคาราโอเกะ เคยเห็นด้วย ไปงัดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาดีเหมือนกันเราว่าให้ความสำคัญกับเรานะอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณครับให้ความสำคัญกับผมขอบคุณครับเจ้าอีกไหมละประวัติเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ยังเยอะเลยนิดๆหน่อยๆที่รู้อ่ะ ยังมีเยอะบารานาเลย อยากรู้มานี่โอ้ สำคัญนะเรานะ จบอะไรก็ไม่จบ เอาละพี่น้องครับอันมัรฮูมที่บ้านเราจะใช้ก็คือแปล อะไรนะได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว ในขณะที่ฝั่งซุนนะห์บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่คำนี้ได้ไงเพราะคนตายนี่จะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วเนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเขาจะได้สวรรค์นรกผมเคยบอกแล้วว่าคนที่จะรู้ว่าเขาจะได้สวรรค์นรกนี่ต้องนบีบอกถูกปะ คนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้แต่อย่างเราเนี่ยพี่น้องก็หุกกลมผมไม่ได้ว่าไปไหนผมก็หุกกลมพี่น้องได้ไหมไปไหนไม่ได้และคำว่าอัลมัรฮูมเนี่ยถูกเมตตาแล้ว เอาแหละเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเวลาเราบอกว่าเฮ้ยไปใช้อัลมัรฮูมทำไมเฮ้ย พี่น้องครับมันจะมีผู้รู้ครูบาอาจารย์ไอ้ที่ใช้คำว่าอัลมัรฮูมเนี่ยมันรูปดูอา เขาบอกมันรูปดูอา พี่น้องฟังนะตั้งหลักกันให้ดีนะมันรูปดูอาเดี๋ยว แปลงลบกระดานก่อน เขาบอกว่าไอ้ที่เขาใช้อัลมัรฮูมเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นไม่ได้ความว่างั้นแล้วเขียนว่าไง เวลาเขาใช้อัลมัรฮูมก็เขียนว่าไง เวลาอินนาลิลลาห์เขาใช้เนี่ยฝั่งนี้อัลมัรฮูมเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไร นายคนนั้นได้กลับ ของอัลลอฮ์แล้ว แต่ในขณะที่เราบอกว่าขออัลลอฮ์โปรด เมตตาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเอาละทีนี้ไปดู พี่น้องดูนะ เชคบินบาสบอกไม่อนุญาตอิบนุบาส ไม่อนุญาตไม่ได้เลยนะยา อิบนุบาสบอกให้ใช้คำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์หรือกอฟารอลลอฮุละกอฟารอลลอฮุละแต่บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้กันกอฟารอลลอฮุละกอฟารอลลอฮุละ ฮุละ กอฟารอลลอฮ์เนี่ยหรือใช้คำนี้ก็ได้ขออัลลอฮ์อภัยโทษให้เขา เชคบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์เห็นไหมเวลาผมจะบอกผมไม่ได้บอกอัลมัรฮูมมีใครใช้ไหมอัลมัรฮูมอิบนุบาสมีไหม มีไหม <laughs> มีปะไม่มี เขาจะใช้เชคบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้บอกว่าไม่อนุญาตให้ใครก็ตามที่จะมาใช้คำว่า อัลมัรฮูม เพราะไม่มีใครรู้ว่าเนี่ยไม่ว่าท่านว่าผมทั้งหมดเนี่ย30-40 คนที่นั่งกันอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าใครจะไปไหนถูกปะ ถูกไหม เราหน้าที่ของเราคนเป็นก็ต้องมาใช้ดูอาโดยใช้สำนวนคำว่า รอฮิมาฮุลลอฮ์แต่เอาละอันนี้ไม่ค่อยคุ้นกันกอฟารอลลอฮุละเราไม่ค่อยคุ้นกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่เราจะใช้คำนี้คือรอฮิมาฮุลลอฮ์ขออัลลอฮ์โปรดเมตตาเอาละ พี่น้องครับ ในขณะที่เชค อิบนุไซมีน นี่มาแล้วเชคอิบนุไซมีนเอาแล้วเว้ยคนละฝั่งกันแล้วเว้ย แหมผมไปเขียนภาษาอาหรับ พี่น้องก็บอกกูมึนเหลือเกินเขียนภาษาไทยเหอะ อิบนุไซมีนกันแล้วกัน มันเปียก อิบนุไซมีนเชคอิบนุไซมีนอิบนุ อุไซมีนนะ บอกว่า อัลมัรฮูม ยะยูสอนุญาตเอาเลย เข้าใจภาษาอาหรับกันยังไงเนี่ย ต่างคนก็ต่างอาหรับต่างคนต่างมีเช็คใหญ่เลยนะถูกป่ะ เช็คบินบาสบอกไม่ได้นะแต่มาใช้คำว่าอัลมัรฮูมไม่ได้ ในขณะที่เช็คอิบนุไซมีนนี่ระดับเท่ากันเลยนะระดับเท่ากันเลยนะ อัลเลมเพียพอๆกันเลยนะแต่ว่าเชคอิบนุบาสนี่ได้เขาเรียกว่าวัยวุฒิที่ถูกจัดให้เป็นจุฬาของซาอุเข้าใจนะแต่ว่าอัลเลมไม่แพ้กันนะไม่แพ้กันไม่แพ้กัน เชคอิบนุไซมีนบอกอัลมัรฮูมใช้ได้ทำไมจะใช้ไม่ได้ก็มันในรูปขอดุอา ฟังนะ เชคบินบาสบอกว่าใครก็ตามที่เวลามีการตายและแจ้งข่าวว่าคนคนนั้นได้รับความเมตตาแล้วนะถ้าเป็นการแจ้งข่าวว่า ถ้าเป็นคนต่างศาสนิกมันได้รับสวรรค์แล้ว มันสู่สุคติแล้วถูกป่ะสู่สุคติใช่ไหมเขาจะใช้คำนั้นใช่ไหม ฮะ มันเขาไปดีแล้วเขาไปสู่สุคติแล้วสุคติก็คือ เขาไปอย่างสงบแล้วสบายภาษาที่บ้านเราบอกว่าห้ามใช้ RIP RIP อ่ะ ใช่ป่ะ ผมว่าเอา RIP กองไว้ก่อนมาเล่นกันตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม เนี่ยบ้านเราใช้กันเยอะ RIP มีไหมอินนาลิลลาฮุอินนาอิลัยฮิรอญิอูนฮัจยีเยกองกอย RIP มีไหม ไม่มีหรอก เล่นคำนี้ก่อนเล่นคำนี้ก่อน RIP กองไว้ เดี๋ยวค่อยว่ากันมันศัพท์แพทย์ใช่ไหมศัพท์เวลาเขาจะไปส่งศพอะไรอะไรตาย เดี๋ยวเรากองไว้ก่อนเพราะบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้เอานี่ชาวบ้านใช้กันเนี่ยเล่นกันตรงนี้ก่อน เช็คบินบาสบอกว่าใครก็ตามที่บอกว่า มาบอกว่าอัลมัรฮูมโดยเนียด ฟังนะ โดยเนียดว่า คนนั้นน่ะอัลลอฮ์เมตตาเขาแล้วถือเชคอัลบานีถือว่าดอลลาร์ละ คุณรู้ได้ไง เวลาเราบอกนี้โอ้ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นมันเป็นการขอดุอาอัลมัรฮูมก็คือขออัลลอฮ์จงเมตตา ตั้งเช็คบินบาสบอกเอ้าก็ขอเมตตามึงก็มาฟังนี่ดิ เข้าใจไหม ใช้มาใช้รอฮิมาฮุลลอฮ์ ไม่ใช่ไปใช้อัลมัรฮูมอิหมัมนะวะวีพี่น้องครับอิหมัมนะวะวีรอฮิมาฮุลลอฮ์ในสายของมัซฮับอิหมัมชาฟีอีนะ เวลาเขาอธิบายในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิม เชคอิหมัมนะวะวีเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่อธิบายหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมเวลาเขาจะอธิบายเวลามีหะดีษมาบทหนึ่งเขาจะอ้างอิงพวกบรรดา พวกตาบีอีนพวกสลัฟอะไรอะไรเนี่ยอิหมัมนะวะวีเวลาเอ่ยชื่อแล้วจะใช้คำว่า รอฮิมาฮุลลอฮ์ อย่างเช่นกอละอัลกอดี อิยาดรอฮิมาฮุลลอฮ์ใครพูดอิหมัมนะวะวี เวลาเขาจะอ้างตาบีอีนหรืออ้างอุลามะยุคก่อนที่ตายจากไปแล้วเนี่ยได้กล่าวเรื่องนี้ไว้อย่างนั้นเขาจะใช้คำว่ารอฮิมาฮุลลอฮ์ เข้าใจนะพี่น้องครับ แต่บ้านเราใช้อัลมัรฮูม น่าแปลกนะ เวลาพี่น้องจะขอบคุณคนเนี่ยพี่น้องใครไง ดู วันนี้เรียนภาษาอาหรับกันนิด เรียนภาษาอาหรับกันนิดหนึ่งพี่น้องจะได้เข้าใจ จะได้ไม่มึน <coughs> พี่น้องดูนะ พี่น้องดู เวลาพี่น้องจะขอบคุณอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ใช้กันหมดแล้วนะตลาดนัดนะ ตลาดนัดเนี่ย ที่เป็นมุสลิมเนี่ยเวลาซื้อของเต็น ยะซากัลลอฮุคอยรอนโอเคพูดดีแหมตรงมันต่อท้ายนี่เราแทบ มึงเอาตังค์กูคืนมาเถอะยะซากัลลอฮุคอยรอนวะแหม กูอยากจะแหม กูเจ็บใจเหลือเกินมึงก็ไม่ต้องมีวะได้มาข้างหลังเนี่ย อะไรก็ดีหมดขนมอร่อยมึงจะขายกูไม่ได้ต่อไปกับไอ้ตรงวะเนี่ย ทีมแค้นนั่นนะไอ้คนขายเนี่ยอัลลอฮ์มึงก็ไม่ได้แก่กับกูเท่าไหร่เลยมึงเรียกกูวะ ถ้ามึงเป็นรุ่นสัก17 18เราก็ยังพอทำใจนะเลออัลลอฮ์อีโตเฮ้ยมึงเรียกกูวะยะซากัลลอฮุคอยรอนวะ กูอยากจะเอาคืนเลยของกับกูไปซื้อแล้วตังตึง เอาพี่น้องครับดูเวลาเราจะขอบคุณคนเราจะใช้คำว่ายาซา ยาซากัลลอฮ์ดู ยาซา ยาซา กัลลอ ฮูคอยรอน ยาซากัลลอฮูคอยรอน รอฮีมาพี่น้องครับเดี๋ยวนิดนึงรอฮีมาเนี่ยถ้าจะแปลจริงๆเนี่ยนะเอาแปลตามลูกอนะตามภาษานะตามภาษากันนะ รอฮีมานี่แปลว่า เมตตาแล้ว อัลลอฮ์ได้เมตตาเขาแล้ว แปลกันตามตัวนะ แต่อาหรับนี่จะเป็นที่รู้กันว่าถ้าใช้สำนวนรอฮีมาฮุลลอฮ์มันคือดูอา พี่น้องเข้าใจป่ะไม่ได้แปลตามตัวเพราะเวลาเราบอกอัลมัรฮูมว่าถูกเมตตาแล้วบางคนสวนอัลลอฮ์ที่พวกแกใช้รอฮีมาฮุลลอฮ์ล่ะ เพราะรอฮีมาหนึ่งแปลว่า รอฮีมาอย่างเดียวแปลว่าเมตตายัง เมตตาแล้วทำไมแกใช้ได้นั่นแหละมันสวนเราเลยขอโทษนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งสวนนะไม่ได้สวนผมหรอกสวนนบี ฟังหะดีษของท่านนบี และเสียงแหลมมาอยู่คนเดียว ทุกคนก็เงียบกันหมด แม่และแหบๆนิดๆนะ ไปดูท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันซุนียะอิลัยกุมมะรูฟาฟะกาฟิอูฮุวะอิลลัมตะญิดูมาตุกาฟิอูนะฮูฟะดอูละฮู ท่านอุมัรบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่ คือใครก็ตามที่มีคนมาทำความดีให้กับเขาอะ จะให้ของหรือทำอะไรให้จะอะไรต่างๆเนี่ยนะนบีบอกท่านทั้งหลายจงตอบแทนเขาด้วยนะ นี่คือมารยาทของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งใช้คนนู้นเขาช่วยเราก็ทำอะไรจะอะไรเนี่ยให้ตอบแทนเขาด้วยตอบแทนเขาด้วยนบีบอกฟะอิลลัมตะญิดูมาตุกาฟิอูนะฮูถ้าแม้ว่าท่านทั้งหลายไม่พบ ก็ไม่มีตังค์ไม่มีอะไรจะ ทำไงนบีบอกฟะดะอูละฮูท่านทั้งหลายจงขอ ดุอาให้กับเขา เขาเอาเนี่ยอย่างวันเนี้ยพี่อ้อย เกี๊ยวเอามาอร่อยมากเลย ไอเราจะให้ตังค์ เขามีเยอะกว่าเรา หน้าที่เราก็ ยาซากินละเห็นไหมถ้าผู้หญิงจะใช้กินละกินละ หรือถ้าหลายหลายคนก็ยาซากุมุลลอเข้าใจนะ ถ้าผู้หญิงยาซากินละผู้ชายตอบโต้ผู้หญิงหรือผู้หญิงตอบโต้ผู้หญิงก็จะใช้ยาซากินละแต่ถ้าผู้ชายกับผู้ชายยาซากัลลอแต่ถ้าหลายๆคนที่มายาซา กุมุลลอฮ์ บางคนบอกกะกุคุณลอฮ์บางคนก็พยายามจะพูดนะเขาเห็นตลาดนัดหลายคน จะ ลอ มึงขอบคุณภาษาไทยกูก็ได้นึกในใจไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ยะซากัลลอฮุคอยรอนพี่น้องครับรอนบีบอก ให้ขอดุอาให้เขาพอไปดูอีกหะดีษหนึ่งจากท่านอุซามะห์บินเซดบอกว่ามันซุนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซุนีอะอิลัยฮิมะรูฟุนฟะกอละลิฟาอิลิฮิญะซากัลลอฮุคอยรอนใครก็ตามที่มีคนมาทำความดีให้กับเขาเนี่ย นะนบีบอก ให้กล่าวคำว่า ให้ขอดุอาให้เขาคำว่ายะซา กัลลอฮุคอยรอนพี่น้องที่พี่น้องใช้นี่พี่น้องเวลาตอบกับใครยะซากัลลอฮุคอยรอนนะพี่น้องได้บุญไหม ตามคำสั่งของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะพี่น้องนะยะซากัลลอฮุคอยรอนเนี่ยนะเป็นคำพูดที่นบีสอนพวกเรา พอไปดู ยะซานี่พี่น้องครับคำเดิมมันมาจากคำนี้ เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ยะซา ยะซา ยะซานี่เดิมมันอย่างนี้ ยะซาคำเดิมก็คือยะซานี่ แปลก็เหมือนกันตอบแทนแล้ว ถ้าจะแปลเอาภาษาถ้าจะมาเล่นภาษากันน่ะเราไม่ได้เถียงยะซานี่แปลว่าตอบแทนยังตอบแทนไปแล้วแล้วพี่น้องใช้คำว่ายะซากัลลอฮุคอยรอนถ้าจะแปลตามหลักภาษากันตรงๆนะอัลลอฮ์ตอบแทนท่านแล้วท่านรู้ได้ไงตอบแทนท่านแล้ว เพราะคนที่ทำดีกับเรานี่ท่านรู้ไหมว่าเขาบริสุทธิ์ใจหรือไม่บริสุทธิ์ใจรู้ไหม เงินเนี่ยมันถูกต้องรู้ไหม เราไม่รู้ว่าเงินรู้ว่าเอาของมาแล้วมันฮาลาลหรือไม่ฮาลาลรู้ไหม เรามีหน้าที่ขอดุอาแต่อัลลอฮ์จะให้หรือไม่ให้เรารู้ไหม เราไม่รู้เข้าใจยังถ้าจะยาซาถ้าจะแปลกันตามตัวหลักภาษามันก็คือว่า อัลลอฮ์ได้ให้ความดีท่านแล้ว แต่จริงๆแล้วใช่ไหม อาหรับไม่ได้ใช้อย่างนี้ในรูปนี้เป็นรูปที่นบีสั่งให้ขอ ดุอาขออัลลอฮ์โปรดตอบแทนความดีให้กับท่าน ส่วนอัลลอฮ์จะตอบแทนยังไงจะตอบหรือเปล่า วัลลอฮุอาลัมเข้าใจยังพี่น้องครับเหมือนเวลาคนไม่สบายพี่น้องใช้คำว่าอะไร ซาฟา ซาฟากัลลอฮ์ ซาฟากัลลอฮ์นะ พี่น้องจะได้ไปใช้ถูก บางคนก็ชดากันล้อชดากันล้อเฮ้ยมึงอะไรวะชดา ก็ไม่อยากจะพูดภาษาอาหรับนะ ชดาชดากันล้อชดากันล้อชาฟา ชาฟา ชาฟากันล้อนี่ชาฟา ชาฟากันล้อเนี่ยที่ใช้กันเนี่ย ชาฟากันล้อชาฟาเนี่ยถ้าจะแปลกันตามหลักภาษาชาฟาก็แปลว่าหายแล้ว ถ้าจะเอากันนะตามหลักอ่ะ ยาซาได้รับแล้วรอฮิมาเมตตาแล้วชาฟาหายยังหายแล้วและจริงๆแล้วนะอาหรับเขาใช้เขาความหมายเขาอย่างนี้ไหมเปล่า เวลาจะขอบคุณยาซากัลลอฮ์เวลา รอฮิมาเนี่ยจะใช้สำนวนคนที่จากไปแล้วอาหรับนี่จะเป็นที่มารุฟรู้กันเลยจะใช้คำว่ารอฮิมาฮุลลอฮ์เวลาขอดุอาให้คนเจ็บป่วยชาฟา กัลลอฮ์ เวลาเราบอกนี่ที่เราใช้รอฮิมาฮุลลอฮ์นี่มันเป็นรูปการขอดุอาเขาบอกของเขาว่าอัลมัรฮูมว่าขอดุอาแล้วคนเราเขาเขียนไง อินนาลิลลาห์แล้วเขาเขียนไง ได้กลับอะไร ทำไมไม่ใช้ ทำไมไม่ใช้ พี่น้องครับอย่าลืม เอาละผมไม่ได้ว่าเพราะมันมีเช็คอย่างเช็คอิบนุไซมีนก็ดี เชคอิหมัมอัลบานีก็ดีบอกได้ความหมายเหมือนกันคำว่ารอฮิมะฮุลลอฮ์กับอัลมัรฮูมเนี่ยความหมายเหมือนกันเป็นดุอาทั้งคู่อ้าว แต่เชคบินบาซบอกไม่ได้ต้องใช้อย่างนี้อย่างเดียวส่วนเชคอิบนุไซมีนกับเชคอัลบานีบอกอัลมัรฮูมมันก็ความหมายดุอาเหมือนกันแต่ทั้งสองคนทั้งอิบนุไซมีนก็ดีทั้งเชคอัลบานีก็ดีบอกว่าอัลมัรฮูมเนี่ยต้องเข้าใจด้วยนะมันคือรูปของ ถ้าขอดุอาได้แต่ถ้าชี้นำได้ไหม แล้วบ้านเราแปลไง อันตรายไหม ถามว่าพี่น้องครับอาหรับนี่ยังพอโอเคหน่อยเพราะเขาอยู่ในโลกอาหรับเขาเข้าใจภาษาของเขาแต่ของเราเนี่ยเวลาเรามาแปลได้กลับสู่ความเมตตาแล้วเฮ้ย และไอ้คนที่มันไม่ได้เรียนศาสนาโอ้ย จะหวังไปแล้วไปสบายแล้ว เอารู้ได้ไงก็ไม่รู้เขาเขียนอย่างนั้น ใช่ป่ะ อันตรายไหม อันตรายนะพี่น้องนะที่ใช้กันทุกวันนี้ผมขอร้องเถอะพี่น้องจะใช้อัลมัรฮูมเชิญผมไม่ว่านะแต่จะใช้สำนวนอัลมัรฮูมนะแต่แปลเป็นไทยต้องแปลสำนวนนี้
โปรดเมตตา
ขออัลลอฮ์ โปรดเมตตาไม่ใช่ได้กลับไปสู่ความเมตตาแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเมตตาแล้ว ใครรู้บ้างว่าใครจะไปไหนเนี่ยรู้ไหมผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะได้รับอะไรถูกป่ะ แล้วนี่อะไรเลยมาใช้ไม่ได้พี่น้องครับถ้าจะใช้รอฮิมาฮุแต่ถ้าใช้รอฮิมาฮุลลอฮ์เนี่ยใกล้ชิดซุนนะห์มากกว่าเลยถูกป่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเข้าใจนะแต่ถ้าใช้อัลมัรฮูมเนี่ยต้องคอยอธิบายเพราะจะมีครูบาอาจารย์เขาบอกเอ้ยอัลมัรฮูมเนี่ยเป็นรูปดูอานะเราไม่ว่าคุณแปลที่รูปดูอาคุณแปลดิแต่คุณเวลาคุณแปลว่าได้กลับไปสู่ คุณแปลไม่เหมือนนี่ อัลมัรฮูมฮัจญีเกกองกอยขออัลลอฮ์โปรดเมตตาอย่างนี้พอรับได้เข้าใจยังพอรับได้เพราะยังมีอย่างเชคอิบนุซัยมีนเชคอัลบานียังยืนยันว่าอัลมัรฮูมนี่ก็ใช้ได้นะมันเป็นรูปดุอาแต่ถามว่าบ้านเราเนี่ยเวลาแปลเนี่ยรูปดุอาไหม แต่กลับไปบอกว่าคนคนนั้นได้รับความ เมตตาจากอัลลอฮ์แล้วมันอันตรายนะผมบอกไว้ว่านะ ฉะนั้นเวลาเราใช้น่ะอันนี้ ถ้าเราก็บอกว่าเราใช้เป็นรูปดูอาเอาละคุณเข้าใจคนที่เข้าใจไม่มีปัญหานะคนที่เข้าใจว่าเฮ้ยอัลมัรฮูมนี่อยู่ในรูปดูอาว่าอย่างงุ้นอย่างนี้นะว่าขออะไรขอลบบทเมตตาแหละ แต่เวลาคุณเขียนคุณไม่ได้เขียนตามที่เขาจะเอาเข้าใจยัง เอาแหละบางคนอาจจะเข้าใจและบางคนที่ไม่เข้าใจเขาคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยที่ตายโอ้สบายไปเลย สร้างอะกีดะห์ผิดๆให้เขาอีกเพราะคนเรียนศาสนากับไม่เรียนศาสนาอันไหนเยอะกว่ากัน เรียนหรือเรียนกับไม่เรียนไหนเยอะกว่ากัน ไม่เรียนเยอะกว่าผมถึงบอกแล้วไงพี่น้องครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้น พอเข้าใจนะทีนี้ต่อไปนี่ถ้าผมตายพี่น้องต้องใช้คำว่า ทีนี้ผมบอกผมตายเหรอ วันไหนก็วันนั้นนะ วันไหนก็วันนั้น ถ้าผมตายหรือใครตายเราก็ใช้คำว่ารอฮีมาฮุลลอฮ์ปลอดภัยกว่าอันไหนใกล้สุนนะมากกว่าพี่น้องเห็นยัง จริงอยู่มีอุลามะรับรองว่าอัลมัรฮูมมันก็รูปดูอาก็แปลที่เวลาแปลมาอย่าแปลแบบนู้น ให้แปลแบบนี้อย่างนี้โอเค ขออัลลอฮ์โปรดเมตตาแต่เวลาเขาแปลมาอัลมัรฮูมได้กลับไปสู่ความนี่แหละที่มันแปลอย่างนี้แหละภาษาไทยนี่มันจะพังเข้าใจยัง นี่ไงที่ผมบอกว่าเราชาวซุนนะห์เราไม่ต้องไปทะเลาะถกเถียงกับใครอย่างนี้ปลอดภัยไหมรอฮิมาฮุลลอฮ์ ปลอดภัยกว่า นะโอเคเคลียร์นะเรื่องนี้เคลียร์แล้วนะเคลียร์แล้วเอาแหละนะญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์